และการไม่ให้สิทธิ์ในการประกันตัวสำหรับผู้ซึ่งยังไม่ได้รับการพิพากษา ว่าผิดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ในที่สุดทำให้มีการเรียกร้องเยอะจากองค์กรภาคประชาสังคมระดับโลกและในประเทศจากประชาชนกันเอง ให้มีการมอบสิทธิ์ในการได้รับการประกันตัวต่อให้คดีที่เจอเนี่ยเป็นคดี สำคัญสำคัญ sensitive อย่าง หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าไปดูในจดหมายล่าสุดซึ่งเป็นจดหมายเปิดผนึกซึ่งกลุ่ม OctDem เนี่ยนะฮะเขาได้เขียนถึงทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ซึ่งผมจะขออ่านในรายการนี้ในเวลานี้เนี่ย เขาพยายามที่จะทำหนังสือเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และเขาทำหนังสือตามนี้เขาบอกว่าตามที่ปรากฏข้อมูลและข้อเท็จจริงทั้งทางสื่อสารมวลชนจากญาติและจากการไต่สวนของศาล ว่ามีการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต่อบรรดาจำเลยและผู้ต้องหาในคดีการเมืองและถูกกักขังอยู่ที่เรือนจำ ของกรมราชทัณฑ์เนื่องจากไม่ได้รับอนุญาตจากศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างพิจารณาคดีว่า ได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมและไม่เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองสิทธิของผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญานั้น กลุ่มคนเดือนตุลาเพื่อประชาธิปไตยเขาบอกอย่างนี้ ที่เขายกตัวอย่างเลยนะฮะอาทิเช่นการบุกเข้าตรวจค้นจำเลยและผู้ต้องหาในยามวิกาล โดยเวลา โดยอ้างว่าเพื่อตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า หรือการควบคุมผู้ต้องหาหรือจำเลยอย่างเคร่งครัดจนไม่สามารถติดต่อกับทนายความเพื่อปรึกษาหารือในการต่อสู้คดีได้เป็นต้น พวกเราทั้งหลายซึ่งประกอบด้วยประชาชนจากหลายสาขาอาชีพซึ่งล้วนเคยได้รับผลกระทบทางการเมืองอย่างไม่ยุติธรรมมาก่อน เห็นว่าบรรดาเยาวชนนักเรียนนักศึกษาที่กล่าวถึงเบื้องต้นนั้นล้วนเป็นผู้ถูกกล่าวหาทางการเมืองที่มีความเห็นต่าง จากรัฐทั้งสิ้น และสิ่งสำคัญที่สุดเขาเหล่านั้นเนี่ยยังไม่เคยถูกพิพากษาโดยศาลยุติธรรม ว่าได้กระทำความผิด จึงถือได้ว่าเขาเหล่านั้นเป็นผู้บริสุทธิ์รัฐไม่อาจปฏิบัติต่อเขาเสมือนหนึ่งเป็นผู้กระทำความผิดได้แต่อย่างใด กลุ่มคนเดือนตุลาเพื่อประชาธิปไตยเขาเขียนในจดหมายเปิดผนึกนะครับ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสี่ ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่ว่าแน่นอนทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จะจะจะไปทำอะไรได้นะ
คิดว่าควรจะใช้ประสบการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์
นะเพราะว่าในโครงสร้างทางการเมืองทางปกครองเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็
ในการที่จะบอกกับสังคมและโอกาสในการพิสูจน์
ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนักหนานะฮะ
ความบริสุทธิ์ของเขาอย่างอิสระ
เราทราบข่าวถึงการที่กรมราชทัณฑ์ปฏิบัติต่อพวกเขาข้างต้นด้วยความกังวลใจ เพราะตามกฎหมายว่าด้วยราชทัณฑ์ตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและหลักสิทธิพลเมืองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในการปฏิบัติต่อเยาวชนผู้ต้องขังทางการเมืองดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย และหลักสิทธิมนุษยชนอย่างแจ้งชัด เราทั้งหลายจึงขอเรียกร้องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยงานราชทัณฑ์ซึ่งมีหน้าที่โดยตรงที่ต้องดูแลเยาวชน ผู้ที่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์เหล่านี้ตามหลักปฏิบัติของกฎหมายข้างต้น โดยขอให้มีคำสั่งไปยังผู้รับผิดชอบให้จัดการดูแลและปกป้องบรรดาผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญาทางการเมืองรวมทั้งคดีอื่นๆที่ถูกจองจำอยู่ให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายอย่างเต็มที่ กลุ่ม Octobrist นะครับ OctDem เนี่ยนะฮะ เปิดโอกาสให้เขาได้พบปะติดต่อปรึกษาหารือกับทนายความอย่างเป็นส่วนตัวเพื่อสนับสนุนให้พวกเขาได้เข้าต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ในกระบวนการยุติธรรมตามสิทธิที่พวกเขามีอยู่ ขอเรียกร้องอย่างถึงที่สุดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบกรมราชทัณฑ์ได้ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องนี้โดยเร็ว นะ นี่เป็นเอกสารซึ่งเป็นจดหมายจากกลุ่มคนเดือนตุลาเพื่อประชาธิปไตยหรือ Octobrists for Democracy หรือ OctDem ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกสี่ ส่วนที่เขาอ้างอิงข้อกำหนดขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังเนี่ยนะฮะ เขามีเวอร์ชันซึ่งแปลมาเป็นภาษาไทยมันก็มีเรื่องซึ่งสมควรปฏิบัติตามเลยนะฮะต่อให้เมืองไทยอยู่ในสถานการณ์ซึ่งมันมีความพยายามในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยที่มีการ จัดกิจกรรมกันของกลุ่มคณะราษฎรและมีการจับกุม โดยที่ฝ่ายซึ่งเขาจับกุมเขาถือว่ากลุ่มคณะราษฎรต้องการที่จะขยายผลทางการเคลื่อนไหวไปสู่การการปรับเรจีมเนี่ยนะฮะต่อให้มันเป็นถึงขั้นนั้นเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มันมีความชอบธรรมที่จะปฏิบัติในแบบที่ขัดต่อหลักการสากล ต่อเยาวชน นักเคลื่อนไหวกลุ่มนี้ ยกตัวอย่างข้อกำหนดมาตรฐานองค์กรสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังเนี่ยผู้ต้องขังระหว่างสอบสวนและรอพิจารณาเนี่ย ในข้อที่ แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่งเนี่ยผู้ซึ่งถูกจับกุมหรือผู้ต้องขังในข้อหาคดีอาญาไว้ที่สถานีตำรวจหรือเรือนจำหากยังไม่ได้มีการพิจารณาพิพากษาตัดสินแล้วเนี่ยต่อไปในข้อบังคับนี้จะเรียกว่าคนต้องขังระหว่างพิจารณา ในวงเล็บที่สองเขียนไว้อย่างนี้ผู้ต้องขังที่ยังไม่ถูกพิพากษาลงโทษให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ และควรได้รับการปฏิบัติ ทำนองนั้น วงเล็บที่สามก็เขียนว่าใช้กฎหมายข้อบังคับที่พิทักษ์เสรีภาพส่วนบุคคลหรือกระบวนการพิจารณาที่บัญญัติไว้ต่อคน ต้องขังระหว่างพิจารณาโดยปราศจากอคติ เขาควรได้รับประโยชน์แห่งการควบคุมเป็นพิเศษ ซึ่งจะได้กล่าวต่อไปเฉพาะที่สำคัญเท่านั้นในข้อที่ แปดสิบห้า วงเล็บหนึ่งเนี่ยเขียนต่อว่า คนต้องขังระหว่างพิจารณาเนี่ยพึงแยกขัง จากนักโทษเด็ดขาด ข้อที่สองในข้อที่ข้อที่สองในข้อใหญ่แปดสิบห้าเนี่ยนะฮะ วงเล็บที่สองเนี่ยก็เขียนต่อไปว่าคนต้องขังระหว่างที่เยาว์วัย พึงแยกขังจากผู้ใหญ่ และถือเป็นหลักที่ต้องแยกไว้ต่างทัณฑสถานกัน ข้อที่แปดสิบหกก็เขียนต่อว่าคนต้องขังระหว่างพิจารณา พึงได้นอนแยกกันคนละห้องตามประเพณีนิยมที่แตกต่างกัน ในแต่ละห้องตามประเพณีนิยมที่แตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น และดินฟ้าอากาศที่ไม่เหมือนกันข้อที่แปดสิบเจ็ดเท่าที่จำกัดไว้ตามระเบียบข้อบังคับของเรือนจำถ้าคนต้องขังระหว่างพิจารณาประสงค์จะจ่ายเงินส่วนตัวจัดหาอาหารจากภายนอกโดยเจ้าหน้าที่เรือนจำญาติมิตรจัดให้ก็ทำได้ มิฉะนั้นเรือนจำต้องเป็นผู้จัดหาอาหารเลี้ยงอันนี้ผมก็เพิ่งทราบ ข้อที่แปดสิบแปด บางเรื่องผมอ่านให้ฟังผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยนะแต่ว่ามันเขียนไว้อย่างนี้นะฮะ ข้อที่แปดสิบแปดวงเล็บหนึ่งเนี่ยควรอนุญาตให้คนต้องขังระหว่างพิจารณาแต่งกายด้วยเสื้อผ้าส่วนตัวที่สะอาดเรียบร้อยได้อ่ะ ข้อที่แปดสิบแปดวงเล็บสองอันนี้ผมก็เพิ่งทราบถ้าให้สวมเครื่องแบบเรือนจำก็ต้องต่างกับเครื่องแบบของนักโทษเด็ดขาด ข้อที่แปดสิบเก้าควรอนุญาตให้คนต้องขังระหว่างพิจารณาได้ทำงานโดยความสมัครใจถ้าทำงานก็ควรได้รับค่าจ้างตอบแทน มันมีเยอะนะฮะ คือมันมีเยอะถ้าคุณอ่านต่อเนี่ยในเอกสารเผยแพร่นี้ซึ่ง แนบติดมากับจดหมายเปิดผนึกถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มันมีแม้กระทั่งข้อที่เก้าสิบเอ็ดอย่างเช่นควรให้แพทย์หรือทันตแพทย์ประจำตัวคนต้องขังระหว่างพิจารณาเข้าพบและตรวจรักษาได้ถ้ามีเหตุผลเพียงพอ และเสียค่าใช้จ่ายเองคืออันนี้เอาง่ายๆคือเขาถือว่าคนซึ่งต้องขังระหว่างมีการพิจารณาคดีเนี่ยถือว่าเป็นคนบริสุทธิ์ ควรที่จะใช้วิธีการหรือใช้ทรีทเมนต์ในการดูแลเยี่ยงมนุษย์ปุถุชนทั่วไป ที่มีเสรีภาพอยู่ในภายนอกเพราะว่าเขายังไม่ได้ถูกพิพากษาว่าผิด ข้อที่เก้าสิบสองทันทีที่คนต้องขังระหว่างพิจารณาถูกคุมขังควรอนุญาตให้เขาแจ้งครอบครัวทราบ และสื่อสารกับญาติมิตรก็ควรอำนวยความสะดวกตามสมควรตลอดจนการเยี่ยมเยียนของบุคคลเหล่านี้ควรให้อยู่ในข้อจำกัดและกำกับดูแลตามจำเป็นเท่าที่ไม่ขัดต่อการดำเนินการของศาล ความมั่นคงปลอดภัยและความเป็นระเบียบของเรือนจำ ข้อที่เก้าสิบสามสำคัญที่สุดในที่นี้เอาจริงๆแล้วสำหรับในกรณีบริบทปัจจุบันของเมืองไทย การต่อสู้คดีของคนต้องขังระหว่างพิจารณาควรได้รับความช่วยเหลือทางกฎหมาย โดยมิคิดค่าตอบแทนและควรให้ที่ปรึกษากฎหมายของเขาได้เข้าพบปะปรึกษารูปคดีตระเตรียมและให้คำแนะนำเป็นความลับเท่าที่สามารถทำได้ทั้งควรจะให้เขามีอุปกรณ์การเขียนที่เขาประสงค์การสนทนาระหว่างผู้ต้องขังและที่ปรึกษากฎหมายทนายความควรอยู่ในสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเรือนจำแต่ไม่จำ ต้องได้ยินการสนทนาข้อที่เก้าสิบสามนี่ไฮไลท์เลยขีดเส้นได้เลย ข้อที่เก้าสิบสามเนี่ยณเวลานี้เนี่ยกลุ่มที่ถูกคุมขังอยู่เนี่ยหลายรายเนี่ยไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าข้ออื่นควรจะได้นะฮะหลายข้อมันก็อาจจะเยอะไปในกรณีของเมืองไทยปฏิบัติยาก แต่ว่าข้อที่เก้าสิบสามมันน่าจะปฏิบัติได้ จดหมายนี้สำคัญนะฮะและเชื่อได้เลยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็คงจะไม่สามารถปฏิบัติตามได้ข้อเรียกร้อง หรือตามข้อเรียกร้องได้ เป็นความผิดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไหมซึ่งไม่สามารถปฏิบัติตามนั้นได้ ผมถือว่าไม่เป็นความผิด เพราะว่าโดยอำนาจทางการเมืองการปกครองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่ได้ใหญ่พอที่จะสั่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ แต่อย่างน้อยเนี่ยนะฮะเขาชี้ให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้ต้องแก้ไข ส่วนจะแก้ไขได้หรือไม่เดี๋ยวก็รอกดดันและลุ้นกันต่อไป